สวัสดีครับ พบกับ The Intelligence Weekly Review กับผมจรวด
สวัสดีค่ะ ช็อกค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ช็อก สัปดาห์ที่ผ่านมามีสถานการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นรอบๆตัวเราบ้างครับพี่ช็อก
สำหรับสถานการณ์ต่างประเทศในห้วงปลายมกราคมถึงต้นสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ ก็มีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจในต่างประเทศที่เกิดขึ้นค่ะ มันก็จะมีทั้งประเด็นที่สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่เราเคยเล่าๆกันไป แล้วก็ประเด็นใหม่ๆที่น่าสนใจ อย่างเรื่องที่เคยเล่าๆกันไปแล้วก็จะยังไม่พ้นเรื่องความตึงเครียดในยุโรป จากการที่หลายๆฝ่ายเนี่ยกังวลว่ารัสเซียจะใช้กำลังทหารบุกรุกยูเครน อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นการที่เกาหลีเหนือยังคงทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ดูว่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวกรณีที่รัฐบาลตอลิบันเนี่ยเริ่มเข้าไปหารือกับประเทศตะวันตกที่ประเทศนอร์เวย์ โดยคุยกันเรื่องสิทธิมนุษยธรรม แล้วก็สิทธิสตรีต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลตอลิบันจะมีความคืบหน้า และล่าสุดก็จะมีกรณีที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการที่สหรัฐประกาศว่าผู้นำกลุ่ม Islamic State หรือว่ากลุ่ม IS เนี่ยเสียชีวิตลงแล้วระหว่างการปฏิบัติการจู่โจมของสหรัฐในซีเรีย และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าชื่นมื่นน่าดีใจก็คือกรณีที่สหราชอาณาจักรเนี่ยเขาได้จัดงานฉลองครบรอบการครองราชย์ครบ 70 ปีของสมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีหลายๆเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับสำหรับเรื่อง อัฟกานิสถานก็เริ่มเห็นพัฒนาการที่ตอลิบันเริ่มเปิดหาโลกมากขึ้นนะครับ ก็คือ เริ่มเห็นเขาแต่งตั้งผู้หญิงดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลนะครับเพิ่งเห็น ตอลิบันแต่งตั้งหมอผู้หญิงให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางของผู้หญิงอะไรอย่างนี้ ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าตอลิบันจะบริหารอัฟกานิสถานยังไงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็อยากนำเรื่องราวใกล้ๆบ้านใกล้ๆตัวเรามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องครบรอบ1ปีที่ กองทัพ ของเมียนมาหรือพม่านะครับได้ ยึดอำนาจการปกครองการบริหารประเทศจากรัฐบาลของนางองซานซูจีนะครับ แล้วก็ เรื่องของพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้พี่ช็อก ช่วยเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ฟังอัปเดตเรื่องราวให้ท่านผู้ฟังทราบเพิ่มเติมก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดในยุโรปในยูเครนนะครับตอนนี้มันก็เรียกว่าไงฮะหลายๆฝ่ายก็หวั่นวิตกว่ารัสเซียจะบุกยูเครนหรือเปล่าอันนี้ก็
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาลองเล่าสู่กันฟังดูค่ะ
ครับผมเรื่องแรกเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงจะ ครบรอบ1ปีที่ กองทัพพม่าได้ยึดอำนาจการบริหารประเทศไปจากรัฐบาลของนางองซานซูจีนะครับ ก็เมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาก็มีการประท้วงเงียบหรือ Silent Strike ของประชาชนในบางพื้นที่ที่ต้องการแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงมากเท่ากับเมื่อปี 2564 ด้านรัฐบาลสภาบริหารแห่งรัฐ ของเมียนมาหรือ SAC หรือรัฐบาลทหารเมียนมานะครับก็ประกาศขยายมาตรการฉุกเฉินออกไป6เดือนเพื่อบริหารจัดการความมั่นคงจนกว่าจะปลอดภัยจากผู้ไม่หวังดีและกลุ่มก่อความไม่สงบต่างๆนะครับ ด้านรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามและเคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศ ก็ประกาศจะต่อสู้ต่อไปโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์สื่อสารกับชาวเมียนมาและประชาคมระหว่างประเทศนะครับ นานาชาติที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาก็ใช้โอกาสเดียวกันนี้เรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมายุติการใช้มาตรการรุนแรงปราบปรามประชาชนที่เห็นต่าง ปล่อยตัวผู้ที่ถูกคุมขังทางการเมืองนะครับและเร่งฟื้นฟูประชาธิปไตย ส่วนกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนก็เผยแพร่ถ้อยแถลงระบุว่าอาเซียนห่วงกังวลสถานการณ์ในเมียนมาที่ยังมีรายงานว่าใช้ความรุนแรงกันนะครับแล้วก็เรียกร้องให้เมียนมาร่วมมือกับอาเซียนแก้ไขสถานการณ์ไปพร้อมๆกัน เน้นการปฏิบัติตามฉันทามติ5ประการแล้วก็ ให้ผู้แทนพิเศษของอาเซียนในประเด็นเมียนมา ซึ่งก็น่าจะเปลี่ยนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่2ของบรูไน มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาแทนแล้วนะครับ สถานการณ์เมียนมาในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีรายงานเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้เห็นในสื่อมวลชนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องขอเล่าว่ารัฐบาลเมียนมาก็พยายาม ที่จะสร้างความคืบหน้าในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศโรดแมป ไปสู่การเลือกตั้งการประกาศหยุดยิงทั่วประเทศการหารือกับอาเซียนแต่ความคืบหน้าเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของนานาชาติสักเท่าไหร่นะครับ ประกอบกับ มีการดำเนินคดีต่อนางองซานซูจี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างเข้มงวดนะครับตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่า เพิ่มไปกี่คดีแล้วนะฮะเท่าที่ดูก็ถ้าศาลเมียนมาตัดสินว่านางองซานผิดจริงเนี่ยก็จำคุกเกินกว่า100
ค่ะ
ปีนะครับ
ใช่ค่ะถ้าจำไม่ผิด
แต่ตอนนี้นางองซาน
มากกว่า100ปี
ก็ อายุ70กว่าปีแล้วใช่ไหมครับพี่ช็อก
ใช่ค่ะ
ก็น่าติดตามนะครับไอ้โทษ100กว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
แล้วก็ นอกจากนี้ก็มีการสู้รบกับชนกลุ่มน้อยต่อเนื่องนะครับก็ทำให้สถานการณ์ในเมียนมาเป็นประเด็นที่นานาชาติให้ความสนใจ และแน่นอนไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็จะต้องเตรียมตัวทั้งเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์กับเมียนมาเอง การเมนชั่นเรื่องเมียนมาในเวทีของอาเซียนรวมทั้งการแสดงท่าทีเรื่องนี้ในระดับประชาคมโลกนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเกี่ยวกับความพยายามของรัฐบาลเมียนมาครับตอนนี้รัฐบาลทหารเมียนมาพยายามประกาศใช้ สกุลเงินดิจิตอลนะ
อา
ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งอีกก้าวที่สำคัญนะครับว่า
น่าสนใจ
เมียนมาซึ่งอยู่ท่ามกลางความโกลาหลทางการเมือง ก็พยายามเดินหน้าไปสู่ความท้าทายใหม่ๆที่ตอนนี้ทุกประเทศกำลังเผชิญอยู่เหมือนๆกันครับ
อืม ก็จะเห็นได้ว่าพม่าก็มีทั้งปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็เราก็ยังต้องติดตามต่อไป และเรื่องการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกยังไงคะน้องจรวด
ใช่ครับ ครับสำหรับเรื่องพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวของจีนนะครับก็เปิดไปแล้วเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะจัดการแข่งขันยาวไปจนถึงวันที่20กุมภาพันธ์2565นี้นะครับซึ่งไทยเราเองเนี่ยก็ส่งนักกีฬาเข้าร่วม ด้วยเช่นกันนะครับก็คือนักกีฬาประเภทสกีครับ ประเด็นที่น่าสนใจของการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสโลกที่ค่อนข้างร้อนแรงนะครับโดนจับตามองตั้งแต่ประเด็นการจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังใช้นโยบายโควิด Zero มีมาตรการเข้มงวดป้องกันไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้าชมกีฬาแล้วก็นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาและบางประเทศก็คว่ำบาตรไม่ส่งเจ้าหน้าที่รัฐเข้าร่วมพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันเป็นการลงโทษจีนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวมุสลิมอุยกูร์ชาวทิเบตแล้วก็ชาวฮ่องกงนะครับมีอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหว
อืม
เกี่ยวกับการเข้าร่วมไม่เข้าร่วมพิธีเปิดพิธีปิดกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ก็คืออินเดียนะครับก่อนหน้านี้อินเดียเขาไปเจอกับจีนแล้วเขาก็เคยตกลงกันว่าอินเดียให้คำมั่นสัญญากับจีนว่าจะสนับสนุนจีน ที่จะ จัด โอลิมปิกฤดูหนาวแต่ไปๆมาๆอินเดียบอกว่าก็แทบจะในนาทีสุดท้ายนะฮะอินเดียบอกว่าจะไม่ส่งผู้แทนทางการทูตของอินเดียเข้าร่วมพิธีเปิดพิธีปิด
ค่ะ
กีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนี้ก็ทำเอาผมคิดว่านะฮะคิดเอาเล่นๆว่าโอ้อุปทูตอินเดียที่ประจำกรุงปักกิ่งตอนนี้ก็คง
อืม
งงกับคำสั่งส่วนกลางเหมือนกันมันมาแบบอย่างรวดเร็วมากนะครับก่อนหน้าที่จะเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับก่อนหน้าพิธีเปิดแค่แป๊บเดียว
อาๆ
ที่อินเดียตัดสินใจอย่างนั้นก็เพราะว่า อยากจะพาท่านผู้ฟังกลับไป ย้อนนึกถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีนนะครับที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังไปก่อนหน้านี้นะครับ จีนกับอินเดียเขาไปตีกันที่พรมแดนพิพาทของสองประเทศนะครับแล้วทหารจีนทหารอินเดียก็ต่างเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น พอมาถึงปีนี้นะครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2563 เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2563 มาถึงปีนี้ครับ
ค่ะ
กุมภาพันธ์ปี 2565 จีนเขาดันเอานายทหารที่มีส่วนร่วมอยู่ในการปะทะกันครั้งนั้นมาวิ่งคบเพลิง โอ้ก็คนอินเดียก็เดือดดาลครับคราวนี้ใครจะไปยอมใช่ไหมครับเอาคนที่มีส่วนร่วมในการ
น่ะ นะ เป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากใช่
สังหารทหารของเขามาใช่มันยอมรับได้ยากใช่ไหมครับอินเดียเขาก็ตอบโต้ว่าจีนไม่ควรจะเอาเรื่องการจัดกีฬาโอลิมปิกมา
อืม
แสดงจุดยืนทางการเมืองอะไรแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับเขาก็เลยไม่ส่งผู้แทนทางการทูตของเขาเข้าร่วมพิธีเปิดพิธีปิดเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ย ก็ไปเข้าร่วมพิธีเปิดกีฬาครั้งนี้นะครับแล้วก็ไปจับมือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับมีการพบปะพูดคุยกันมันก็ หลายๆคนเขาก็มองว่าการจับมือกันครั้งนี้ของสองมหาอำนาจสำคัญก็จะเป็นการ คัดค้านการแสดงบทบาทของสหรัฐและยุโรปโดยเฉพาะในเรื่องของความตึงเครียดที่ยูเครนตอนนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาแต่ว่าเต็มไปด้วยเรื่องการเมืองระหว่างประเทศไหนใครจะบอกว่าเราสามารถแยกแยะกีฬาระหว่างประเทศออกจากการเมืองได้ดูจะเป็นไปได้ยากเหลือเกิน
ใช่ครับเป็นการ
แค่ก่อนการเริ่มต้นก็ดูยุ่งยากไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ฮะ
อืม
ผมเคยอ่านงานวิจัยฉบับหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศแบบโอลิมปิกอะไรเงี้ยมันก็เป็นการลด ความตึงเครียดระหว่างประเทศต่างๆนะครับ ผ่อนคลายความตึงเครียด่
ใช
ของแต่ละประเทศแต่ยุคหลังๆนี่ อย่างในเคสของจีนก็ใช้เวทีนี้แสดงท่าทีทางการเมืองอย่างเต็มที่นะฮะ
ยุคหลังๆนี่ ยังไง ใช่ ใช่แล้วก็ ไม่ต่างกันต่างประเทศก็ใช้จังหวะนี้เนี่ยแหละแสดงท่าทีทางการเมืองกับจีนเช่นเดียวกันก็
ครับ
ต้องดูกันต่อไปค่ะยังแข่งกันไปถึงวันที่20กุมภาเนาะแล้วก็ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าเหรียญทองแต่ว่าแน่นอนแหละคราวนี้เป็นการประลองกำลังของมหาอำนาจอีกเวทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เกิดขึ้นในจีน
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ก็ จะชวนผู้ฟังแล้วก็น้องจรวดมาคุยกันเรื่องสุดท้ายวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็ยังเป็นเรื่องของรัสเซียกับยูเครนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ยุโรปเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งแหละที่มหาอำนาจใช้ในการประลองกำลังกันไม่ว่าจะด้วยเรื่องการทหารการเจรจาทางการทูตแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยพี่สังเกตว่ามันเริ่มเป็นเรื่องของการใช้ข้อมูลข่าวสารใช้สื่อมวลชนเอามาโจมตีกันเอามา
อาใช่ครับ
discredit กันใช่
ใช่
เลยจะมาชวนเล่าเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการของสถานการณ์ในยูเครนค่ะ โดยทุกวันนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็ยังคงวิตกว่ารัสเซียเนี่ยจะใช้กำลังทหารบุกรุกยูเครนโดยเฉพาะในห้วงที่รัสเซียยังมีการฝึกร่วมอยู่กับเบลารุสในตอนนี้ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครนนะคะก็ใกล้ๆกันแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้นานาชาติยังไม่ไว้วางใจท่าทีของรัสเซียไม่ว่าจะออกมาพูดเท่าไหร่ว่าไม่มีเจตนาที่จะบุกรุกยูเครนก็คือการที่รัสเซียเนี่ยยังคงกำลังทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์จำนวนมากไว้ใกล้ๆกับยูเครนค่ะ สถานการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้นานาชาติเนี่ยพยายามที่จะมีการคุยกันทั้งในแบบทวิภาคีแล้วก็พหุภาคีโดยพัฒนาการที่น่าสนใจในห้วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการประชุมในกรอบของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC ค่ะ โดย UNSC เนี่ยค่ะมีการประชุมในเรื่องสถานการณ์ยูเครนไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา โดยการประชุมครั้งนี้ก็เป็นไปตามคำเรียกร้องของสหรัฐนะคะเพื่อที่คาดหวังว่าหลายๆฝ่ายจะมานั่งคุยกันแล้วก็หาข้อเรียกร้องหาข้อยุติความขัดแย้งด้วยกันได้ แต่ว่าผลลัพธ์จากการประชุมครั้งนี้เนี่ยกลับกลายเป็นเวทีตอบโต้กันระหว่างสหรัฐกับรัสเซียค่ะ โดยต่างฝ่ายต่างก็โจมตีกันว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้สันติภาพระหว่างประเทศเนี่ยมันสั่นคลอนแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ยูเครนมาเป็นเครื่องมือในการบั่นทอนความน่าเชื่อถือของอีกฝ่าย ผลการประชุม UNSC ครั้งนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถออกข้อมติร่วมกันได้ ทำให้ความพยายามในกรอบ UN เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้งแล้วก็ความตึงเครียดในยูเครนรอบนี้เนี่ยยังไม่สามารถลดระดับความตึงเครียดได้ค่ะแต่อย่างน้อยเราก็จะเห็นว่า UN เนี่ย ยังเป็นเวทีการเจรจาสำคัญที่ทำให้หลายๆชาติเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญในการรักษากฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ความจำเป็นที่นานาชาติควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนในยูเครนเองซึ่งตอนนี้อาจจะได้เริ่มได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตึงเครียดจากบรรยากาศด้านการทหารระหว่างประเทศค่ะ ทีนี้อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจจากกรณีนี้เนี่ยก็จะมี ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียค่ะท่านได้ออกมาแสดงท่าทีแล้วหลังจากที่ค่อนข้างเงียบมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ โดยเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้นำรัสเซียก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาหรือว่าความมุ่งหมายที่จะใช้กำลังทหารบุกรุกยูเครนเลย แล้วก็กล่าวโทษสหรัฐ แล้วก็เนโตที่เป็นฝ่ายใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศต่อรัสเซียค่ะ ทีนี้ดูแค่2ฝ่ายอาจจะไม่เพียงพอเราไปดูประเทศตะวันตกต่างๆ กลุ่มประเทศในยุโรปค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีหลายๆประเทศที่เริ่มเตรียมความพร้อมด้านการทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะส่งไปยังประเทศยุโรปตะวันออก เตรียมรับมือกับไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการทหารอย่างไรต่อรัสเซียนะคะ ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ในยุโรปมันตึงเครียดขึ้น ก็จะเห็นได้ว่ามีฝรั่งเศส สเปน เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี สหราชอาณาจักร รวมทั้งสหรัฐเนี่ย เริ่มหารือกันมากขึ้นเกี่ยวกับการส่งกำลังสนับสนุนไปยังประเทศยุโรปตะวันออก อย่างเช่น เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย แล้วก็โปแลนด์นะคะ เพื่อเตรียมทั้งป้องปรามการรุกคืบของรัสเซียที่อาจจะเกิดขึ้น หรือว่าเตรียมรับมือกับจำนวนผู้อพยพที่อาจจะห่วงกังวลกับสถานการณ์ในยูเครน แล้วก็พยายามที่จะอพยพเข้ามาในยุโรปตะวันออกเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้จะเล่าเรื่องยูเครนโดยไม่กล่าวถึงยูเครนเลยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ในช่วงที่ผ่านมายูเครนเองก็ได้ใช้การประชุมในกรอบ UNSC ครั้งที่ผ่านมา ย้ำว่ายูเครนจะไม่ใช้กำลังทหารก่อน ทั้งในพื้นที่ไครเมีย แล้วก็ภูมิภาคดอนบาส ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของรัสเซียนะคะ นอกจากนี้ก็ยืนยันว่าทางยูเครนเนี่ยจะสนับสนุนการเจรจาทางการทูต การรักษาสันติภาพ แล้วก็การปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนของยูเครนต่อไปค่ะ แล้วก็แม้ว่ายูเครนจะเป็นประเทศเล็กๆเนี่ย แล้วก็ดูว่าศักยภาพด้านการทหารอาจจะไม่สู้รัสเซีย แต่เขาก็ยืนยันว่ายูเครนมีสิทธิ์ที่จะจัดการความมั่นคงของตัวเอง รวมไปถึงการตัดสินใจที่จะเป็นสมาชิกเนโตด้วยค่ะ
ผมนึกถึง ข่าวช่วงนี้นะครับที่ออกเวลาพูดถึงยูเครนเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดได้เห็นว่าประชาชนชาวยูเครนเริ่มเตรียมความพร้อมไปเข้าร่วมกับกองกำลังสำรองเตรียมความพร้อมฝึกการใช้อาวุธฝึกยุทธวิธีทางการรบเพื่อ ปกป้องประเทศจากการรุกรานนะครับก็น่าสนใจเนาะว่าคนยูเครนจะทำยังไงกันต่อไป
อืม ใช่ ใช่ค่ะในระดับรัฐบาลก็เตรียมตัวอีกแบบหนึ่งในระดับของประชาชนก็ต้องมีการเตรียมพร้อมที่จะปกป้องตัวเองเหมือนกัน ก็สถานการณ์ที่ยังคงมีความตึงเครียดด้านการทหารอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนนี้มันจะมีทั้งความเคลื่อนไหวทั้งการทูตเพื่อที่จะลดระดับความตึงเครียดในขณะที่ด้านการทหารก็มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเพื่อเตรียมพร้อม ขณะเดียวกันอย่างที่พี่เล่าไปแล้ว ตอนนี้มันคล้ายๆว่าจะเกิดสงครามวาทะระหว่างฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็คือต่างฝ่ายต่างใช้ข้อมูลข่าวสารเอามาโจมตีกัน แล้วก็เริ่มกล่าวหากันมากขึ้นว่าจะเป็นฝ่าย ที่เริ่มสงคราม ก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทางรัสเซียเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลายๆประเทศว่าตอนนี้กำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสื่อโลกตะวันตก ที่มีอาการอุปทานหมู่ ก็คือเชื่อไปแล้วว่ารัสเซียเนี่ยแหละจะบุกรุกยูเครน ก็เลยทำให้บรรยากาศความตึงเครียดมันไม่สามารถลดระดับกันได้สักที แล้วก็ จะทำให้สถานการณ์มันอาจจะยังคงอึมครึมต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ทีนี้จากสถานการณ์ความ ไม่มั่นคงแล้วก็ความตึงเครียดในยุโรปในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลย อยากจะชวนน้องจรวดแล้วก็ท่านผู้ฟังนะคะ คาดการณ์ถึงซีนาริโอหรือว่าฉากทัศน์ความเป็นไปได้ของสถานการณ์นี้ที่มันจะพัฒนาทิศทางไปทางไหน แล้วก็อาจจะมีผลลัพธ์ยังไง โดยพี่ก็ขอเลือกวาดซีนาริโอออกมาจาก2ปัจจัยด้วยกัน อย่างแรกก็คือความพร้อมของรัสเซียต่อยูเครนในทุกๆมิติ ก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรัสเซียก็จะมีความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนปัจจัยที่2ก็จะเป็นท่าทีของยูเครนแล้วก็ประเทศในยุโรปว่าจะมีการยั่วยุหรือมีการตอบโต้รัสเซียอย่างไร ทีนี้ถ้าเราเอา2ปัจจัยนี้มาคิดเอามาวาดเป็น scenario เนี่ยก็พอจะวาดออกมาได้ประมาณ4อย่างด้วยกัน โดยกรณีแรกก็คือเป็นกรณีที่รัสเซียมีความพร้อมมาก แต่ว่ามีการยั่วยุน้อยลง ทั้งจากท่าทีของยูเครนแล้วก็ประเทศในยุโรป เราคิดว่าในฉากทัศน์นี้เนี่ยรัสเซียจะไม่บุกรุก เพราะว่ารัสเซียก็จะไม่มีเหตุผลมากพอที่จะสร้างความชอบธรรมในการเคลื่อนกำลังทหารเข้าไปในยูเครนค่ะ แล้วก็รัสเซียเองก็คงคิดมาแล้วว่าอาจจะถูกคว่ำบาตรโดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นก็ไม่บุกรุกดีกว่า ส่วนในกรณีที่2ถ้ารัสเซียมีความพร้อมมากแล้วก็มีการยั่วยุมาก เราคิดว่าเราอาจจะได้ เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราอาจจะได้เห็นรัสเซียเนี่ยบุกรุกยูเครน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่รัสเซียเขาอ้างว่า เขาจะเข้าไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของรัสเซียค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่น่าจับตามองก็คือในภูมิภาคดอนบาสนั่นเอง ส่วนกรณีที่3ก็คือรัสเซียมีความพร้อมน้อยมาก แต่ว่ามีการยั่วยุอย่างแข็งกร้าวแล้วก็ต่อเนื่อง เราคิดว่าจะได้เห็นการเจรจาระหว่างประเทศที่ดำเนินต่อไปค่ะ จนท้ายที่สุดเนี่ยรัสเซียอาจจะถอนทหารออกจากพื้นที่ใกล้ยูเครน แต่ว่ารัสเซียอาจจะใช้ปฏิบัติการลักษณะ Hybrid Warfare หรือว่าสงครามลูกผสม เพื่อบั่นทอนความมั่นคงของยูเครนแล้วก็เนโตต่อไป ส่วนฉากทัศน์สุดท้ายซึ่งเป็นกรณีที่รัสเซียเนี่ยมีความพร้อมน้อย และการยั่วยุแล้วก็ท่าทีจากทางยูเครนแล้วก็ประเทศยุโรปเนี่ย มีความน้อยลง แล้วก็ไม่เป็นการทำให้รัสเซียหวาดระแวง ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดการเจรจาที่มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรม แล้วก็มีการกำหนดขั้นตอนจากทุกๆฝ่ายที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็อาจจะสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศเกิดขึ้นได้อีกในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ซึ่ง scenario สุดท้ายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่
ครับก็ต้องมาติดตามดูนะครับ
เราคิดว่าเราอยากเห็นมากที่สุดเพราะว่าทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้ด้วยดี
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่า ปัจจัยต่างๆที่พี่ช็อกกำหนดไว้นะครับเพื่อมาสร้างเป็น scenario ตรงนี้เนี่ยมันจะมี detail เล็กๆน้อยๆเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้วกระตุ้นให้เหตุการณ์ มีพัฒนาการยังไงต่อไปนะครับก็อาจจะต้องเชิญชวนท่านผู้ฟังเชิญชวนพี่ช็อกมา จับตาดูเรื่องนี้กันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นมุมมองให้ท่านผู้ฟังได้ไปขบคิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้ต่อนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ช็อกมากที่มาพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับที่มาช่วยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่ติดตามรับฟัง The Intelligence Weekly Review นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ